สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ง่ายๆ รวดเร็วแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นเพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า นะครับขีด ที เอช นะครับ สามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ พอมาที่หน้าสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้จากด้านล่างนี้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในอ่าในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับ สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์นี้เขาก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับ ซึ่งจะเป็นอ่า กฎของการใช้บริการของทางเว็บไซต์นะครับ หากไม่อ่านก็อาจจะอ่าอาจจะทำการสั่งซื้อผิดพลาดไปได้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนของทางเว็บไซต์นะครับให้เพื่อนๆทำการอ่านด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำการซื้อผิดพลาดได้เช่นกันนะครับ ด้านบนนี้เป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์ให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มยอดวิวกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะครับ ในจากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกเป็นบริการแรกได้เลยนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดที่มีไว้ให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นั้นก็ไปที่ TikTok ของเรานะครับทำการเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวเลยนะครับทำการคลิกเข้าไปดูนะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณวิวที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอยู่ที่ สองพัน วิวเลยแล้วกันนะครับ สองพัน วิวก็แค่บาทเดียวเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นทำการสั่งซื้อนะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถ อ่า นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์เขาก็จะมีแอดมินคอย ตรวจสอบให้เราตลอดเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ที่เราได้ซื้อไปนะมีเลขบริการด้วยมีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับแล้วก็จะมี อ่ารายละเอียดนะครับ อ่าจะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับหรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับและด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับในช่วงเราดำเนิน เราดำเนินการนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับซึ่งในการเติมเงินนะครับมีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับโดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนธนาคารนะครับแนบสลิปนะครับก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับจากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับอั่งเปา Wallet นะครับก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับหรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทางอ่า ชิวเพย์นะครับก็จะมีให้เราเลือกอ่าบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับก็ลองทำตามกัน ได้นะครับเติมง่ายนะครับทุกบริการเลยนะครับทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับเพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับแล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับบริการแนะนำเพื่อนนะครับนี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับโดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับส่งต่อให้คนอื่นนะครับหากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับเราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับอย่างผมก็ได้มาตั้ง หกพัน กว่าแล้วนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านอ่า Android นะครับโดยจากตรงนี้นะครับสามารถโหลดไปใช้นะครับก็จะสะดวกมากๆนะครับไม่ต้องมานั่งเข้าผ่านอ่า Google Chrome นะครับสามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการติดต่อแอดมินนะครับโดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับก็จะมี การติดต่อแอดมินสองช่องทางนะก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับจะ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะครับทางตัวช่วยเหลือนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับแล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับหรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับแอดมินก็จะมาตอบนะครับ เราก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเราขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับยอดวิวนะครับราคาถูกแล้วขึ้นไวแบบนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนี้นะครับสามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ